キュー玉に選ばれた9人の究極の救世主が現れ、宇宙を救う。よっしゃラッキー。お前らの運試してやるぜ。一人一人がスーパースター、9人揃ってオールスター。宇宙戦隊キューレンジャー、2月12日朝7時30分、今伝説が始まる。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ รีวิว KYURENOH นะฮะหุ่นรบจากขบวนการ อวกาศ คิวเรนเจอร์นั่นเองนะฮะด้วยจะประกอบไปด้วย 5 ตัวครับ ก็จะมีสีแดงนะฮะก็คือชิชิวอยเจอร์นะครับผม สีน้ำเงินนะครับหมาป่านะฮะโอกามิวอยเจอร์ครับผม สีดำครับ เป็นวัวนะฮะ โออุชิวอยเจอร์ครับ สีเขียวครับ คาเมเรียนวอยเจอร์ครับ แล้วก็สุดท้ายครับสีเหลืองครับ คาจิกิวอยเจอร์ครับ โดยที่ทั้งหมด 5 ตัวนะฮะจะรวมร่างนะครับประกอบกันเป็น คิวเรนโอ ซึ่งเท่มากชอบมาก โอเคก่อนอื่นเรามาพูดถึง รายละเอียดของทุกตัวดีกว่านะฮะรายละเอียดทุกตัวนะครับ ซึ่งบอกไว้เลยว่า รายละเอียดดีมากนะฮะ ดีกว่า อะไรดี SD หรือว่า High Grade ซะอีก อ๋อเพราะว่าที่มันหลุดอย่าตกใจนะมัน หลุดของมันอยู่แล้ว รายละเอียดเนี่ยเห็นไหมครับทุกตารางนิ้วเลยเนี่ย ไม่ปล่อยให้เป็นพื้นที่ว่างเลยเห็นไหมครับจะมีรายละเอียดทั่วทั้งตัวเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ แม้แต่ร่องลึกเนี่ย ด้านข้างก็มีรายละเอียดให้ครบเลยเห็นไหมฮะ ไม่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเลยนะ ทุกตัวเลยนะครับ นี่ทุกตัวเลย ก็มาดูทีละส่วนก่อนแล้วกันนะครับ ทุกตัวเนี่ยก็จะมี ตัวนี้นะฮะที่เราเรียกว่าคิวทามะนะฮะ ก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ด้านในเราจะเห็นเป็นรูปนะฮะคนขับอยู่เห็นไหมฮะ จะเห็นเป็นคนขับอยู่ด้านใน ซึ่งถ้าเรามาดูกันที่ ลายชิ้นนะครับ ผมถอดออกมาก่อน อันนี้ อีกด้านหนึ่งอ่ะก็จะเป็นรูปสัตว์ นะฮะอันนี้ก็คือกิ้งก่านะฮะแล้วด้านนี้ก็จะเป็น รูปคนขับ ข้อเสียก็คือมันหมุนได้นะ แต่ว่าไอสัญลักษณ์อยู่ข้างในมันไม่หมุนตาม ก็เสียดายตรงนี้แหละถ้ามันหมุนตามด้วยก็ น่าจะสมบูรณ์กว่านี้แล้วแหละ แต่ก็โอเคสำหรับ ราคามันเนาะ ถ้าอยากได้แพงกว่านี้ก็ไปซื้อ Line DX นะฮะ ครบเซตนี้ 7,000 กว่าบาทนะครบเซตมี9ตัวนะแต่นี่มีแค่5ตัวแล้วก็เซต2ที่มีอีก4ตัวนี้จะออกเดือนหน้านะ คิดว่า อยากจะดูกันไหมครับ ถ้าอยากจะดูเซต2นะก็ กด ตัว i ตรงนี้ให้ผมรู้หน่อยแล้วกันนะครับว่าอยากดูหรือเปล่า นะเดี๋ยวผมก็จะได้ นำมาให้ดูนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยดีกว่าครับผม ขั้นแรกนะเราก็หยิบสีแดงมานะครับหมุน อย่างนี้เลย หมุนเสร็จเรียบร้อย เก็บปืนเข้าไปด้านข้างทั้งสองข้างนะ หมุนหัว นะครับ เปิดปากก็จะเจอหน้า ชิวเก็บไว้ก่อนเลย อันนี้ เป็นแขนนะฮะแคมเมอเรนกรีนนะฮะ ขยับด้านนี้ลงมาครับ หมุน ปึ๊ก ติดเข้าไป ได้แล้วแขน อีกอันนึงนะฮะก็ง่ายๆนะครับ ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็หมุนมาด้านนี้ให้เป็นด้านหน้าคนขับ นะฮะ ใส่เข้าไป ขา นะครับ งัดขึ้นไปนะฮะงัดขาลงมา เท่านี้ครับ จัดเก็บลงไป อาจจะเห็นว่าผมต่อลำบากนิดนึงเพราะว่าผมต้องมองจากหน้ากล้อง <laughs> อาจจะทำให้ ดูว่าเงอะงะหรือยากอันนี้ก็ง่ายๆครับหันหัวขึ้นนะฮะ กดขาลงมานะฮะ เท่านี้ครับ แล้วก็เสียบ เข้าไป เราก็จะได้ KYURENOH ผมชอบมากเลยนะแต่ DX มันมีเสียงไง แต่ Candy Toy มันไม่มีเสียงไงต้องทำเอฟเฟกต์เอาเองเห็นไหมครับ จะเห็นว่าทั้งตัวเนี่ยมีลวดลายนะฮะ สวยงามนะครับ action ผมว่าเยอะนะ คือปกติเนี่ย ลายของ Candy Toy หรือว่า DX เนี่ยมันก็จะขยับ ไม่ได้มากนะ มันก็จะเน้น วัสดุที่เป็นเหล็กหรือถ้าอย่างของ Candy Toy ก็เป็นเด็กเล่นนะฮะ แต่ลืมบอกไปว่าตอนผมต่อเนี่ย ต่อยากนะสำหรับความคิดผมผมไม่ได้ต่อมา10 ปีแล้ว Candy Toy เนี่ย ก็ มีความยากนิดนึงมันไม่เหมือนกันดั้มนะ มันไม่เหมือนกันพลานะ ตรงนี้จุดขยับขึ้นลงได้นะฮะ แล้วก็ นี่ฮะกางแขนได้ด้วย <laughs> กางแขนได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็หมุนได้นะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ขยับขึ้นลงนะฮะ ตัวหัวนะครับ หมุนซ้ายขวาได้นะฮะ ตรงเอวนะครับ หมุนได้รอบนะครับ ตรงขานะฮะ สามารถเตะข้างได้นะฮะ เตะข้างหน้านะครับ เตะข้างหลังได้นะฮะ ตรงด้านนี้ก็หมุนได้รอบเหมือนกันครับ นี่ลักษณะเขาจะเป็นจอยเดียวนะครับ กลมๆเด็กเล่นนะฮะ อันนี้ก็หันซ้ายหันขวานะฮะ หมุนได้ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขานะครับก็คือ การขยับเปลี่ยน part ได้หมดนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนได้กี่แบบนะฮะ แต่ว่าในข้อมูลมัน 24 แบบมั้งครับ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ใครทราบก็ บอกด้วยแล้วกันนะครับ อย่างเช่น สลับ แขนซ้ายขวาอย่างนี้ นะ มันก็จะได้อีกแบบนึง นี่ แล้วก็ แปะลงไป คือที่ผมซื้อตัวนี้เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ้สองขบวนการล่าสุดเนี่ย ไอ้ก่อนหน้านั้นมันทกคิวเจอร์ที่มันเป็นรถไฟครับ มันเป็นแท่งๆ มันไม่สวยอะ่ะ แล้วก็ขบวนการที่แล้วที่มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกๆนะฮะ มันก็ดูมักง่ายเกินไปนะ พอมาเจอขบวนการนี้เนี่ย กลับมาเป็นการใช้รูปสัตว์ แล้วก็ การแปลงร่างนะครับ ก็ ไม่ได้ เรียกว่าอะไรดี ไม่มักง่ายอ่ะ ผมก็เลยซื้อมาสนใจ แล้วก็เป็นการต่อของผมในรอบ 10 ปี ที่ไม่ได้หยิบ ลายของ Candy Toy มา คือส่วนหนึ่งก็เพราะว่า Candy Toy มัน นำเข้าด้วย Big One นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็หายากนิดนึง ก็มีช่วงหนึ่งที่มาขายเซเว่น แต่มันจะเป็นสินค้าเก่านะ ขายเซเว่นน่ะ มันจะเหลือกล่องละ 130 หรือไม่ก็กล่องละ 99 79 อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นซีรีส์เก่ามาก แล้วก็ มีไม่ครบด้วยเนี่ย ขายแล้วมีไม่ครบแล้วซื้อทำไม คือ Candy Toy มันต้องมีครบนะฮะ มันถึงจะเล่นได้นะครับ เอ๊ะทำไมนี้ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ใส่พูดมากไปหน่อย โอเค เรียบร้อย นี่ก็จะเปลี่ยน สลับซ้ายขวา เช่นกันนะครับ ก็เอาขามาเป็นแขน แขนเป็นขาได้เช่นกันนะฮะ พูดอีกนิดนึงก็คืออย่างเซเว่นเนี่ยมันมี ไม่ครบนะ แล้ว candy toy มันต้องซื้อเป็นชุดนะ มันถึงจะเล่นได้สวยนะเล่นได้ครบนะฮะ แล้วก็นิดนึงราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงถ้าเพื่อนๆเห็นว่าชิ้นส่วนมันน้อย นะฮะ เพราะว่า จริงๆแล้ว candy toy นี่มันก็กึ่งๆ limited มันไม่ได้ ผลิตซ้ำวนไปมาเหมือน กันพลา นะฮะ ทำให้กลุ่มผู้เล่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เป็นกลุ่มผู้เล่นที่เป็นผู้ใหญ่นะเอาจริงๆแล้วเป็นผู้ใหญ่เลยแหละ เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนเล่นกันพลาด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยที่ราคามันก็ถึงจะเป็น candy toy แต่ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ เมื่อเทียบกับสิ่งของที่เราได้รับนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ารายละเอียดมันครบนะฮะ แล้วก็ตินิดนึงนะก็คือสติกเกอร์นะมันทาง Bandai ให้มาไม่ครบเห็นไหมฮะ เนี่ยมีด้านนี้มีสติกเกอร์ ด้านนี้เขาไม่ให้มา มีแค่นี้เอง มีหลายส่วนนะที่สติกเกอร์ให้มาไม่ครบ อย่างเช่นชิ้นนี้ที่หลุดมาเนี่ย ด้านนี้มีสติกเกอร์นะฮะ แต่ว่าด้านนี้ไม่ให้สติกเกอร์มา ก็ถือว่าเป็นข้อติข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ทำให้มันยังไม่สมบูรณ์นะ โอเค มีเรื่องอะไรอีก ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตัวนี้มันไม่ค่อยผลิตซ้ำนะฮะ ก็ทำให้ ราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ แล้วก็ดีดตัว แล้วก็ อย่างลายที่แล้วนะ ที่เป็นไอ้กล่องสี่เหลี่ยมบล็อกที่บอกนะจำชื่อไม่ได้เพราะไม่ได้ดูเลย นะ ก็เห็นว่าให้เป็น candy toy นะ ถ้าครบเซตนะครับ มันมี 30 กว่ากล่องนะครับ แล้วคิดดูครับราคามันเป็นเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดมัน น่าจะ 6,000 นะ 6,000 up นะฮะ แล้วถ้าจะซื้อให้ครบเนี่ยก็โห แพงนะ อย่างตัวนี้ก็ 1,300 ก็ราคาเท่า เกือบเท่า Master Grade แล้วอ่ะ โอเคสำหรับตัวนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ รีวิวให้ดูเท่านี้ก่อน เพราะมัน เดี๋ยวมีอีก 4 กล่องนะ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวจะซื้อมาให้ดูนะฮะ อย่าลืมตอบคำถามตรงนี้ด้วยนะ ถ้ามีอีก 4 กล่องก็เดี๋ยวจะมาต่อให้ดูแล้วมันจะ อลังการกว่านี้หน่อย เพราะว่าจะมีตัวสีชมพูที่จะเป็นปีกที่จะต่อด้านหลังจากตรงนี้นี่ สีชมพูจะเป็นปีก ก็สวยเลยแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วถ้าสนใจที่จะดู candy toy ตัวอื่นอีกเนี่ย ก็ลองตอบคำถามให้ผมดูด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกด Subscribe นะครับปุ่มสีแดง แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ